ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีนะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับสวัสดีช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็รอใหญ่นะครับตอนนี้สองเที่ยวสองตานะครับหนึ่งเที่ยวชมรมหนึ่งเที่ยวบ่อนมาตรฐานนะครับ ตอนนี้นะครับประกันให้นะครับเรื่องลูกหน้านะครับลูกหน้าไวมากๆนะครับ เข้าปีกออกขยับหาช่องเก่งนะครับตอนนี้นะพอดีผมตัวเมียมันฟากหมดละ นะครับพี่พีอันไหนที่ชื่นชอบนะครับ ผมพิเศษเลยนะครับสำหรับรอยใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็ยี่สิบห้าใบแดงนะครับตัวนี้แม่นตานะครับตั้งแต่เล่นไก่มานี่ผมคัดบอกเลยว่าพิเศษเลยนะครับ เหล่าต้นๆคือมาสีหมอกนะครับ เพื่อนเอามานะผมก็เลยพัฒนาดูว่า ลูกหน้าแม่นตาดิทีนี้มาเสริมกระดูกโอ้โหแจ๋วเลยตัวนี้ นะครับ ลักษณะอะไรได้หมดนะครับตัวนี้นะแข้ง เบอร์แข้งนะครับส่วนตัวศูนย์ แปด สามนะศูนย์ สี่ เจ็ด สาม แปด เก้า เก้าเท่านั้นนะครับ ก็ถ้ากลัวก็ไม่ต้องโทรนะครับก็ขอบคุณมากนะพี่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบรรยากาศดีๆด้วยกันนะครับเข้ามาชมเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับหรือแนวทางสำหรับเกษตรกร วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ